ไม้เจ้า
เจ้าคือปริญญา
ปริญญา จุดหมายข้า
จดหมายข้า
คือความเหงา
คือความใจกับว่าเราครับก็คือดวงดาวประจำ
เอา เอาไหม เอาไหมเอาไหมครับ
เราเราอยาก
เดี๋ยวยืนวะได้ได้ได้ยักท่อนแล้วตอนนี้
เนี่ย เนี่ยต้องจะเราถ่ายได้ไหม
<laughs> ตอนนี้ได้ยักท่อนแล้วตอนนี้ได้สองท่อน
เดี๋ยวน้องคน
ได้สองท่อนเพลงมีอยู่เจ็ดสิบท่อน <laughs> ตีสี่ ตีสี่สีแล้วว่าวูครับเพลงนี้ด้านในครับเห็นไหมครับกล้องเห็นไหมครับ
สวัสดีครับ
เออเอาต่อเลยครับอืม
เดี๋ยวจะวาง
เพลงหยังนี่เพิ่นร้องเพลงหยัง
เข้าผสมกันครับ
เฮาผสมกันมาดิ
ครับผม
อ๋อเฮาผสมกัน ไผสมนะมึงเนี่ย
เมื่อสายนุ่นนุ่นแรงต่างกันคนนั้นจะต้องต้องแก่ กับความรัก
อ่ะ เดี๋ยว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 ไข่ไอดีก่อนเดี๋ยววางคำให้ก่อน
โอ้ กูใจสิขาดน้ำ กูใจสิ
สงสารผมเนี่ย
ใจสิขาดน้ำนักร้อง เรามาดูสักท่อนนะครับ
ครอบครัวอ่าเดี๋ยวพี่
อ่า
ครอบครัว
ครอบครัวกับความรักอ่า อืม
คำต่อไปเลยนะครับ
อืมท่อนต่อไปนะอืม
ไปจ้า
เมื่อสายนุ่นนุ่นแรงต่างกันคนนั้นจะต้องต้องแก่ กับความ
ครอบครัวกับความรัก
ครอบครัวกับความรัก
เออ เดี๋ยวข่อยตัดเองมามา
เอาครอบครัวกับความรักให้ได้อ่า อืม
ครอบครัวความรัก
ลองบอกดิครอบครัวกับความรัก
ครอบครัวกับความรัก
เออไอ้บ่อยากดึงมันต่ำลง
เมื่อสายนุ่นนุ่นแรงต่างกันคนนั้น
เจอฉันก็คงต้องจาก
จะต้อง ต้อง จากกับหัว
ครอบครัวกับความรักโอเคครับได้นะ
กับความรัก แล้ว
สงสัยตีซีสีแล้วว่าวูครับเพลงนี่ คักหลายนะครับเดี๋ยวเข้าไปสัมภาษณ์นัก
กับหัว
ร้องนะครับอืม เป็นแต่แล้วอยู่ว่าตีซีบ่ดินะ
เราเราอยาก
แล้วอยู่วะได้ได้ได้ยักท่อนแล้วตอนนี้
เนี่ย เนี่ยต้องจะเราถ่ายได้ไหม
ตอนนี้ได้ยักท่อนแล้วตอนนี้
ได้
ได้สองท่อน
เดี๋ยวน้องคน
ได้สองท่อนเพลงมีอยู่เจ็ดสิบท่อน <laughs> ตีสี่ เอาผสมกัน ฉบับเวอร์ชันสาธิตเอาเอาต่ออีกเลยอาจารย์ ครอบร้องครอบครัวกับความรักบ้างล่ะ
ครอบครัว
เอาเอาไม่ไม่ใกล้ตี นี่ไม่ <laughs>
ครอบครัว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับคำกัน
เอลอยากร้องเพลงเพลงนี้ครับอาจารย์ตั้งแต่ห้องอัดกอปูน ลูกพี่ผมอยากร้องเพลงเข้าผสมกันเอาจัดไปอืม
เมื่อตาลุกรุนแรงแรงกัน ต้องจะเกิดกลัว กับความรัก
ไอ้บ่อยากดึงมันต่ำลง
ดิ้นนั้นตามลง
เอาสู่น้องสู่ไอ้เป็นกำลังใจให้
แจ๋ว
เออเจ๋วเพลงนี้นะครับสาธิตตายต่ำบอกกับพี่จอนนี่บอกกับจอนนี่นะมาตลอดครับว่าลูกพี่ผมอยากร้องเพลงนี้แห้งว่าสันครับตั้งแต่ก่อปูนผมไม่ไม่ได้ห้องอัดครับจนวันนี้อ่ะห้องอัดเป็นรูปเป็นร่างนะฮะก็ให้เพื่อน
แจ๋ว
ร้องสมใจอยากทำตามความตั้งใจทำตามความฝันมาให้กำลังใจนะครับวันนี้ไอ้มาให้กำลังใจมึง
ครับ
เพิ่งได้สองท่อนนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เหลืออีกเหลืออีกเหลืออีกแปดสิบกว่าท่อนแน่นอน <laughs> ดีแล้วว่าวันนี้
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
แล้ววะ
เดี๋ยว
แล้วเนาะอืม เอาอาจารย์ ท่อนได้แล้ว
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเรียกเรียกก่อนแป๊บนึง
เอาใส่เสียงก่อนเลยเดี๋ยวบอไปว่าง
ทำกดแก่ดีแล้ว
ไอ้บ่อยากดึงมันต่ำลง จังวะบัดนี้สาธิตร้องเพลง
มีอนาคตที่บ่
ลง ได้ลงเรา
โอเคเอาตอนนี้เดินจุดหมายเจ้าคือปริญญา
เอาเอาเบื้องท่อนฮุกดิ มากล้องมาด้านนี้มาดู นะฮะดูท่อนฮุกดิครับว่าเขาจะทำท่อนฮุกได้ไหม
จุดหมายเจ้าคือปริญญาเด้อ
เอาปากมาไกลๆไหมอย่าไปนั่งพิงยังสั้นนั่งตัวตรงๆ เออ
ในวง เราจุดหมายเจ้าก็
อ่าจุดไหมเจ้าจุดไหมเจ้า
จุดหมายเจ้าคือปริญญา
เจ้าคือปริญญา
จุดหมายข้า
จดหมายข้าคือเราเมา
คือเราเมา โอเคครับ ถอยรอบหนึ่ง
ได้ได้ไหมครับ
ตอนตอนนี้เอาเอาหน้าเรื่องอะไร
โอเคไป
เอาเงาเลยก็ได้มันใจเยอะสัน เอาเงาเลยก็ได้เอาเบิ้งเอาท่อนฮุกดิท่อนฮุกดิ
มีอนาคตที่บ่มั่นคงในวงเรา
เอา
ปักจุดหมายเจ้าคือปริญญา
เจ้าคือปริญญา
จุดหมายข้า
จดหมายข้า
คือเราเมา
คือเราเมา มาผู้ใหญ่กับว่าเราครับก็คือต้องเดาไปจับมา
เอาไหม เอาไหม เอาไหมเอาไหมครับเอาไหม
<laughs>
จุดหมายเจ้าคือปริญญา เดี๋ยวค่อยค่อยสิลองท่อนนี้มาให้ก่อนเด้อ
นักใจก็ผู้เรียบเรียงดนตรีได้ครับ
คำเขานินทาอ้ายมันกาเจ้าซ้ำฝูงหงส์มีอนาคตที่บ่มั่นคงในวงเราไป
จดหมายเจ้าคือ
เจ้าคือปริญญา
ยา
จุดหมาย
จดหมายคือเราเมา
โอเค
บ่ไว้กับว่าเราเขาว่าคือลูกเจ้าไปจากปาก
ไว้กับ ปา กา
อืม
อ้ายบ่อยากเป็นคนลวง
ผู้อยากเป็นคนหัวเมือง
ขอผู้อยู่
ก็ผู้อยู่
เป็นภาษา บอกแค่ยานน้ำไหลย้อยออกตามธรรม
อยากน้ำไหลย้อยออกตามันธรรมดา ของคนเพียง ที่
ที่
มา
โอ้ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด
วัน
เอาเงาไปน้องเงาไป
สิย่อยปองปอง
โอด
เอา
เอา
ถ้าที่พูดบ่เคย
เธอ
มันห้องห้อง
<laughs>